ฝากติดตามเพจ doTERRA ByNuengThailand ด้วยนะคะ มาสมัครเป็นครอบครัว doTERRA เพื่อที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีมากกว่า 200 รายการ มีประสิทธิภาพสูงในการที่ใช้ บำบัด สุขภาพด้วยธรรมชาติบำบัดจริงๆค่ะ สำหรับกลิ่นเลมอนนะคะ มีสรรพคุณเบื้องต้นช่วยเรื่องภูมิแพ้เจ็บคอบรรเทาอาการไอ หอบหืดเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนช่วยทำความสะอาดระบบทางเดินหายใจให้ทำงานดีขึ้นค่ะ ที่สำคัญคือช่วยดีท็อกร่างกายด้วยค่ะสำหรับด้านอารมณ์นะคะ ก็คลายความกังวลนะคะ ความวิตกกังวล แล้วก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะนะคะ เรายังสามารถลดริ้วรอยและช่วยบำรุงผิวด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็ช่วยกระจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมและฟื้นฟูผิวมีสุขภาพดีค่ะ กลิ่นถัดไปนะคะ frankincense ค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจค่ะ คนนี้มีปัญหาเป็นโรคหอบหืดนะคะ ไข้หวัด คัดจมูก ฆ่าเชื้อโรคนะคะ โพรงจมูกอักเสบ หลอดลมอักเสบนะคะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ ช่วยคลายเครียดด้วยนะคะ คลายความวิตกกังวล ความโกรธนะคะ ผ่อนคลายรู้สึกสงบ มีสติสมาธินะคะทำให้ ระบบความคิดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และนอกจากนี้ยังลดริ้วรอย และช่วยบำรุงผิวด้วยนะคะ ฟื้นฟูผิวที่เสื่อมทำให้ผิวแข็งแรงไม่แพ้ง่ายนะคะ ช่วยเสริมสร้างเซลล์ผิวใหม่ ลดริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ ลดรอยแผลเป็น ช่วยลบรอยแผลที่เกิดจากสิวนะคะ หรือรอยแผลที่เกิดจากการผ่าตัดค่ะ ต่อไปก็ขอแนะนำกลิ่นออริกาโน่นะคะ อันนี้สรรพคุณเบื้องต้นก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดเบาหวาน คนที่มีปัญหาภูมิแพ้ ความดันโลหิตสูง โรคลมชักนะคะ โรคทางเดินอาหาร โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ป้องกันโรคและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ช่วยในเรื่องผ่อนคลายด้วย ทำให้หลับลึกด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาปวดหัวไมเกรนก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีลดริ้วรอยและช่วยบำรุงผิวค่ะ ประเภทบาดแผล อาการแพ้เป็นสิวหรือว่ากลากผื่นอะไรต่างๆด้วยค่ะ ขอแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาต่างๆเหล่านี้นำไปใช้จะเห็นผลตั้งแต่หยดแรกเลยทันทีค่ะ ต่อไปแนะนำ Balance นะคะสรรพคุณเบื้องต้นของ Balance ก็จะช่วยปรับสมดุลของร่างกาย จิตใจอารมณ์นะคะ ใช้นวดเพื่อความผ่อนคลาย ความเมื่อยล้านะคะ สูดดมได้ค่ะ เพื่อให้จิตใจสงบค่ะ กลิ่นของไม้ช่วยให้ความรู้สึกสงบและอบอุ่นนะคะ เหมาะกับการใช้นวดผสมกับน้ำมันมะพร้าวได้นะคะ รับรองค่ะ จะหลงรัก doTERRA เลยค่ะ oil ของ doTERRA ต่อไปก็เป็นเปปเปอร์มินต์นะคะสำหรับกลิ่นเปปเปอร์มินต์ก็ช่วยคนไทย ส่วนใหญ่เลยนะคะจะเป็นโรคไมเกรนกันนะคะ10 ล้านคนช่วยได้ค่ะ และที่สำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะที่ปวดประจำเดือนก็สามารถที่จะใช้ น้ำมันหอมระเหยในการที่จะดูแลสุขภาพ สำหรับ กลิ่น ไดเจสเซนนะคะจะช่วยสำหรับคนปวดประจำเดือนทาที่ท้องตรงบริเวณปวดท้องได้เลยนะคะ ส่วนพนักงานออฟฟิศนะคะที่นั่งนานๆนะคะจะมีปัญหาออฟฟิศซินโดรมก็ใช้ น้ำมันหอมระเหย doTERRA Deep Blue ค่ะช่วยได้เลยนะคะรับรองค่ะทาบริเวณที่คุณปวดเมื่อยนะคะเมื่อยล้ากล้ามเนื้อจากการทำงานนะคะสามารถทำได้จากการออกกำลังกายก็ได้หรือจากการที่คุณปวดเมื่อยจากโรคประจำตัวต่างๆก็สามารถใช้ Deep Blue ได้เห็นผลจริงๆค่ะอยากให้ลองไปใช้ดูนะคะ สำหรับ Tree นะคะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นค่ะ ไม่ว่าจะกระตุ้นฮอร์โมนของการไหลเวียนโลหิตนะคะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันและทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันการติดเชื้อด้วยนะคะ สามารถเพิ่มเนื้อเยื่อใหม่และการเจริญเติบโตของเซลล์ผิว นะคะลึกระดับเซลล์เลยนะคะช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกค่ะนอกจากนั้นยังต่อต้านแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราผิวหนังด้วยนะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียนั่นเองลดอาการอักเสบ ช่วยในการรักษาสิวแผลเป็นนะคะชะลอผิวนะคะคือถ้าเป็นสิวก็แต้มตรงจุดที่เป็นสิวเลยนะคะ ใช้บนผิวหนังได้เลยค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องของหลอดลมอักเสบอีกนะคะใครที่มีปัญหาไซนัสก็ช่วยได้ค่ะกล่องเสียงอักเสบค่ะ นะคะก็บรรเทาอาการไอและไข้หวัดด้วย นี่คือออนการ์ดนะคะก็ใช้ในการที่ฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็ช่วยในโรคภูมิแพ้ด้วยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาไอเจ็บคอขับเสมหะได้ด้วยค่ะ เมื่อได้ใช้ผลิตภัณฑ์หอมระเหยของdoTERRAนะคะทุกกลิ่นเลยนะคะประทับใจมากๆจริงๆค่ะขอแนะนำให้ทุกคนนะคะได้มารู้จักกับdoTERRAนะคะจะได้ดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ